เรามาดูเฉลยแบบทดสอบกฎการนับเบื้องต้นที่เรา สอบกันไปแล้วนะครับ ข้อแรกบอกว่า ก่อนจะพูดข้อแรก สำหรับกฎการนับเบื้องต้นนะครับ มันจะมีอยู่ 2 อัน คือกฎการคูณและกฎการบวก ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ากฎการคูณ ถ้าเปรียบเทียบกับกฎการบวกแล้ว กฎการคูณดูง่ายมาก ส่วนกฎการบวก จะดูยากขึ้นมาทันที สิ่งที่จะสามารถแยกได้ระหว่างกฎการคูณและกฎการบวกคือ ถ้า เหตุการณ์หรือกิจกรรม ใดๆนะครับ สามารถทำพร้อมกันได้ทำต่อเนื่องกันได้ เราสามารถใช้กฎการคูณเข้ามาช่วยในการหาจำนวนวิธี นั้นๆได้ แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ใดที่ไม่สามารถเกิดต่อเนื่องกันได้ ไม่สามารถเกิดพร้อมกันได้ แต่จำเป็นจะต้องมีให้ครบ เราจะ ใช้กฎการบวกครับ บางครั้งหลายๆคนอาจจะใช้วิธีการสังเกตคือ ถ้าทำพร้อมๆกัน หรือทำเป็นขั้นๆได้ มีขั้นที่ 1 ต่อด้วยขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 อันนี้ใช้กฎการคูณ แต่ถ้าแบ่งเป็นรายกรณี เป็นกรณีที่จะต้องไปเรือลำเล็ก กรณีที่จะต้องไปเรือลำกลาง กรณีที่จะไปเรือลำใหญ่ ลักษณะแบบนี้ใช้กฎการบวกครับ เพราะฉะนั้นมาดูเลยแล้วกัน ข้อแรกบอกว่า ชายคนหนึ่งจะสวมเสื้อและกางเกงเป็นชุดต่างๆกันได้กี่วิธี ถ้าเขาต้องการเขามีเสื้อ 4 ตัวกางเกง 5 ตัว เพราะฉะนั้นขั้นแรกอย่างที่บอกไป ขั้นแรกถ้าเราใส่เสื้อก่อน ขั้นต่อไปก็ใส่กางเกง เพราะฉะนั้นการทำงานที่ทำต่อเนื่องกันได้ทำพร้อมๆกันได้ทำเป็นขั้นๆ ใช้กฎการคูณครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้สบายเราเลย วิธีคิดของเราก็คือ 4 คูณ 5 ครับ ได้ 20สำหรับใครที่ทำแบบทดสอบแล้วไม่ตรงกับชุดนี้ก็ไปปรับประยุกต์เอานะครับ ข้อต่อไปข้อที่ 2 บอกว่า ห้องเรียนห้องหนึ่งมีประตูอยู่ 6 ประตู สามารถเดินเข้าและออก เพราะฉะนั้นการเดินเข้าและก็เดินออกครับ คือสิ่งสำคัญสำหรับโจทย์ข้อนี้ ในอันดับแรกๆเลย เดินเข้าและเดินออก เพราะฉะนั้นการเดินเข้าเดินออก เป็นการทำงานที่สามารถทำต่อเนื่องกันได้ อาจจะเริ่มต้นด้วยขั้นแรกเดินเข้า ขั้นต่อไปคือเดินออกครับ เพราะฉะนั้นใช้กฎการคูณเหมือนกัน ข้อแรกบอกว่าเข้าประตูไหนออกประตูไหนก็ได้ อ้าวสบายครับ เพราะฉะนั้นตอนเข้าได้ 6 วิธี ตอนออกได้อีก 6 วิธีเป็น 36 2.2 มีเงื่อนไขขึ้นมาบอกว่าตอนเข้าและตอนออกต้องเป็นประตูเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนเข้าเราได้ 6 วิธี แต่ตอนออกเราได้แค่วิธีเดียว คือวิธีที่เหมือนกับตอนเข้า หรือบางคนอาจจะไม่ใช้กฎการคูณก็ได้ครับ ใช้วิธีการแจกแจง เข้า 1 ออก 1 เข้า 2 ออก 2 เข้า 3 ออก 3 เข้า 4 ออก 4 เข้า 5 ออก 5 เข้า 6 ออก 6 ได้ 6 วิธีครับ การเข้าและออกด้วยประตูเดียวกัน ต่อไป 2.3 บอกว่าเดินเข้าและออกต้องเป็นคนละประตู เพราะฉะนั้นตอนเข้าได้ 6 วิธีครับ ตอนออกจะเหลือแค่ 5 คือต้องไม่ซ้ำกับประตูตอนที่เราเข้ามา อย่าลืมว่าตอนเข้าเนี่ยมันเข้าได้ 6 วิธีก็จริง แต่ถึงเวลาตอนทำจริงๆแล้ว เราใช้ประตูแค่ประตูเดียวนะ เพราะฉะนั้นตอนออกเหลือให้เราใช้อีก 5 ประตูครับ ได้ออกมาเป็น 30 หรือบางคนบอกว่า งั้นทำแบบนี้ได้ไหมล่ะ เอา 2.1 ตั้ง แล้วลบด้วย 2.2 ออกมาเป็น 2.3 ครับ เพราะเหตุการณ์ 2.1 ถ้าเอา 2.2 กับ 2.3 มารวมกัน จะเท่ากับเหตุการณ์ 2.1 พอดีเลย เอาเข้าออกประตูเดียวกัน กับเอาเข้าออกคนละประตูกัน มารวมกัน ก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่คือเข้าประตูไหนออกประตูไหนก็ได้ ใช้ได้เหมือนกันครับ หลายๆคนเลือกทำแบบนี้มาด้วย โอเค ข้อ 3 เนี่ย ลักษณะคล้ายๆข้อ 2 แต่ต้องอ่านโจทย์ดีๆ เพราะมันจะมีตัวที่คอยหลอกอยู่เหมือนกันก่อนอื่นเขาบอกว่ามีเส้นทางจากกรุงเทพไปนครสวรรค์ 3 เส้นทาง จากนครสวรรค์ไปเชียงใหม่ 4 เส้นทาง แล้วก็จากกรุงเทพไปกรุงเทพไปเชียงใหม่โดยไม่ผ่านนครสวรรค์ครับ 2 เส้นทาง ถ้าสมมติเขียนแผนภาพคร่าวๆ อันนี้เป็นกรุงเทพ อันนี้เป็นนครสวรรค์ อันนี้เป็นเชียงใหม่คร่าวๆนะ เพราะฉะนั้นจากกรุงเทพไปนครสวรรค์มี 3 เส้น จากนครสวรรค์ไปเชียงใหม่มี 4 เส้น แล้วก็จากกรุงเทพไปเชียงใหม่เลยแบบไม่ผ่านนครสวรรค์มี 2 เส้นครับ ข้อแรกบอกว่าต้องการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นกรุงเทพไปเชียงใหม่ครับ โดยที่ต้องผ่านนครสวรรค์เพราะโอ้ชัดเจน ต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้ ไปต่อที่ตรงนี้ แล้วก็ไปต่อที่ตรงนี้ครับ ฝั่งตรงนี้ไม่นับ เพราะสนใจจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ครับ กรุงเทพนะครับ ไปเชียงใหม่โดยต้องผ่านนครสวรรค์ เพราะฉะนั้นได้แต่เส้นนี้อย่างเดียว เพราะฉะนั้น กรุงเทพไปนครสวรรค์ขั้นที่1ครับ กรุงเทพไปนครสวรรค์ได้3ละ ขั้นต่อไปนครสวรรค์ไปเชียงใหม่ได้4ครับ เพราะฉะนั้นทำงานเป็นขั้นครับ ทำงานต่อเนื่องใช้กฎการคูณได้ เป็น3คูณ4ได้12ครับ อันนี้แค่ไปอย่างเดียว แต่ 3.2 บอกว่าเดินทางไปกลับครับ โอ้ แอบครับ แอบมายากตรงนี้ครับ เดินทางไปกลับ เพราะฉะนั้นขั้นแรกเดินทางไป ขั้นที่2เดินทางกลับครับ เพราะฉะนั้นวิธีตอนไปคูณด้วยวิธีตอนกลับ ตอนไป ไปได้2แบบครับ ไปแบบผ่านนครสวรรค์กับไปแบบไม่ผ่านนครสวรรค์ ซึ่งเฮ้ยสองแบบนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้หรือต่อเนื่องกันได้ครับ เพราะเราไปเนี่ยเราไปได้แค่ รอบเดียวครับ ตอนขาไป เพราะฉะนั้น แบ่งเป็น2กรณี กรณีที่ไปแล้วผ่านนครสวรรค์ กับกรณีที่ไปแล้ว ไม่ผ่านนครสวรรค์ เพราะฉะนั้นกรณีไปแล้วผ่านนครสวรรค์3คูณ4ครับ12ครับ กรณีแบบที่ไปแล้วไม่ผ่านนครสวรรค์เหลือ2วิธีครับ เพราะฉะนั้น2กรณีนี้รวมกันครับ เงื่อนไขไม่มีอะไรครับ จะไปทางไหนกลับทางไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนไปได้12บวก4ครับ โอ้ขออภัย12บวก2ครับ12บวก2เป็น14ครับ ขากลับไม่มีเงื่อนไขใดๆ ก็คือ14เหมือนกันเนี่ยแหละครับ ที่มาจาก12บวก2ได้เท่าไหร่ไปคิดกันเอานะครับ โอ้กลายเป็นว่า 3.3 ง่ายเลย ไปกลับ ได้กี่วิธีถ้าใช้เส้นทางไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราคิดไว้แล้วครับ ตอนไปเราได้14ถ้าใช้เส้นทางไม่ซ้ำกันเหมือนเดิมครับ ตอนไปเราได้14วิธี ตอนกลับถ้าไม่ซ้ำอย่าลืมว่าตอนไปมันได้14วิธีก็จริงแต่ถึงเวลาใช้เราใช้ไปแค่เส้นทางเดียว เพราะฉะนั้นตอนไป14ตอนกลับเลยเหลือแค่13ครับ14คูณ13 3.4ครับ ไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่อีกแล้ว คล้ายๆกันกับ 3.2 3.3 เลยแต่ข้อนี้บอกว่าต้องใช้ เส้นทางไม่ซ้ำกันและต้องผ่านนครสวรรค์ด้วยว้าว เรามีแล้วครับ แบบผ่านนครสวรรค์นี่ขาไปอย่างเดียวครับเราได้12โอ้12ครับ ขากลับบอกว่า ต้องใช้เส้นทางไม่ซ้ำกันอ่ะสบายแล้วครับเหลือ11ครับ ยาก ประมาณหนึ่ง ต้อง เคยเจอแบบฝึกหัดลักษณะแบบนี้ด้วย ถึงได้บอกว่าแบบฝึกหัดที่อยู่ในชีตอย่างเดียวไม่น่าจะพอ โดยเฉพาะความน่าจะเป็น โดยเฉพาะ กฎการนับเบื้องต้น โหโจทย์มีเยอะแยะมาก พวกเราสามารถหากันได้ ถ้าจะหา ผมเชื่อว่าพวกเราหาได้ นะ อย่ามารอแต่แบบฝึกหัดจากครูหรือจากในชีตอย่างเดียวเลย จากในแหล่งอื่นๆมีเยอะแยะเลยลูก อ่ะ ไปต่อข้อที่ 4 ครับ เรือข้ามฟาก มี 3 ขนาด มีขนาดใหญ่ 2 ลำ ขนาดกลาง 3 ลำ ขนาดเล็ก5 ลำ ขออภัย ข้ามฟากไปกลับ นี่ keyword อยู่ตรงนี้ครับ ไปกลับ เพราะฉะนั้นเอาวิธีตอนไป คูณวิธีตอนกลับ 4.1 บอกไม่มีเงื่อนไขอะไร ณ ตอนนี้ 3 ที่ว่าไม่ใช่เรือ 3 ลำครับ 3 ขนาด แต่รวมแล้วได้ทั้งหมด 10 ลำครับ เพราะฉะนั้นตอนไป ได้ 10 วิธี ไม่มีเงื่อนไขแสดงว่าตอนกลับก็ได้ 10 วิธีเช่นเดียวกัน 10 คูณ 10 100 ครับ แหมข้อนี้เลขง่ายหน่อย 4.2 ไปด้วยเรือขนาดใดกลับด้วยเรือขนาดเดิม เพราะฉะนั้น ก็จะกลายเป็นว่าจะแบ่งเป็น 3 กรณีครับ กรณีแรก ไปใหญ่ กับใหญ่ อันนี้ใหญ่นะ กับใหญ่ บวกด้วยกรณีที่ 2 ไปกลาง กับ ก็กลางครับ ก็เอามาคูณกันอีก ต่อไปกรณีที่ 3 ไป ลำเล็กกับลำเล็กครับเรือขนาดเดิมครับแบ่งได้ 3 กรณี ซึ่ง 3 กรณีนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ครับไม่สามารถทำต่อเนื่องกันได้ใช้กฎการบวกครับ เพราะฉะนั้นไปใหญ่กับใหญ่2คูณ2ไปกลางกับกลาง3คูณ3ไปโอ้ขออภัย ไป เล็กกับเล็ก5คูณ5บวกเองเลยนะ ต่อด้วย 4.3 แหมเรามาเกือบครึ่งทางละ ไปด้วยเรือขนาดใด ไม่กลับด้วยเรือขนาดเดิมหลายคนอาจจะแบ่งเป็นหลายกรณีครับ ไปใหญ่กับกลาง ไปใหญ่กับเล็ก ไปกลางกับใหญ่ ไปกลางกับเล็ก ไปเล็กกับใหญ่ไปเล็กกับกลางบางคนแบ่งได้เป็น6กรณีเนี่ย ผมขอแบ่งไว้ที่3กรณีแล้วกัน ผมยึดเอาขาไปเป็นหลัก ขาไปเป็นใหญ่ครับ ขากลับไม่ใช่ลำขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นขาไปได้2วิธีครับ ขากลับไม่ใช่เรือขนาดใหญ่แสดงว่า กลางก็ได้ เล็กก็ได้เพราะฉะนั้นกลางหรือเล็ก8ครับ กรณีที่2ไปด้วยเรือขนาดกลางครับ เพราะฉะนั้นตอนไป ไปได้3วิธี ตอนกลับต้องไม่กลับด้วยเรือขนาดกลางเพราะฉะนั้นขากลับเลือกได้7ครับ7วิธี ส่วน กรณีสุดท้าย ไปด้วยเรือขนาดเล็กครับ ขากลับไม่ใช่เรือขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นขากลับได้5เหมือนกันบังเอิญว่ามันเท่ากันว้าย บังเอิญว่ามันได้5เท่ากันครับ มันคือความบังเอิญครับ โอเคได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปต่อกันนะ ข้อนี้ ข้อ5กับข้อ6ผมตั้งใจเลย ผมตั้งใจเอามาไว้เพื่อ ไม่ได้ตั้งใจหรอกตั้งใจให้พวกเราได้สังเกตว่าเฮ้ยมันควรจะต้องแตกต่างกัน เพราะว่าตอนที่อยู่ในห้องเรียนเราก็คุยกันในเรื่องแบบนี้ไปแล้ว ข้อ5ก็ตัวเลขเอามาสร้างเลขเหมือนกัน ข้อ6ก็สร้างตัวเลขเหมือนกันครับ แต่ข้อ6บอกว่าเป็นเลขโดด บอกคร่าวๆเฉยๆว่าใช้เลข0ถึงเลข9ครับมี10ตัว แต่ข้อ5บอกว่าเป็นแผ่นไม้ที่เขียนตัวเลขเอาไว้แผ่นละ1หมายเลข เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไรข้อ6ใช้ซ้ำได้ ข้อ5ถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไร ข้อ5ก็ใช้ซ้ำไม่ได้ครับเพราะอีแผ่นไม้เนี่ยถ้าเราเอาไปวางในตำแหน่งหลัก10แล้ว แผ่นเดิมเราจะเอามาวางในหลักหน่วยอีกไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ข้อ5ห้ามซ้ำสถานการณ์ข้อ6ซ้ำได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไรข้อ5สร้างเลข2หลักครับ สร้างเลข2หลัก สร้างเลข2หลักเพราะฉะนั้นเอาหลักที่1ครับ ได้5วิธี หลักที่2จะเหลือแค่4วิธีเท่านั้น ไปต่อครับ 5.2 บอกว่าเป็นจำนวนที่หารด้วย2ลงตัว คำแนะนำ มีเงื่อนไข ชี้เฉพาะไปที่ตรงตำแหน่งไหน เลขไหน หลักไหนทำตรงนั้นก่อนเสมอครับ อย่างเช่นในนี้บอกว่าหารด้วย2ลงตัวการวัดว่ามันจะหารด้วย2ลงตัวหรือไม่ลงตัวนั้นวัดกันที่หลักหน่วยครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ไปทำที่หลักหน่วยก่อน เลขของเรามี 5จำนวนครับ มี 1 มี 3 มี 5 มี 6 มี 8 การที่จะทำให้เลข 2 หลักนี้หารด้วย 2 ลงตัวหมายความว่าหลักหน่วยเราใช้ได้แค่ 2 วิธีครับ 6 ก็ได้ 8 ก็ได้ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยได้ 2 วิธี แต่อย่าลืมว่าข้อนี้ห้ามใช้เลขซ้ำกัน เพราะฉะนั้นจากเดิมที่เรามีอยู่ 5 จำนวน 5 ตัวเลขเนี่ย ถูกใช้ไปในหลักหน่วยแล้ว 1 ตัวละ จะใช้ในหลัก 10 ได้แค่ 4 เท่านั้น หลายๆคนที่ผิดตรงนี้เนี่ยแหละครับ ลืมไปว่าใช้ไปแล้ว ห้ามใช้ซ้ำ ไปต่อ 5.3 ครับ เขาบอกว่าเป็นจำนวน 2 หลักที่มีค่ามากกว่า 50 โอ้ อันนี้ย้ายครับ ย้ายเงื่อนไขมาที่หลัก 10 ครับ เพราะเลขที่มากกว่า 50 ก็จะต้องเป็นเลขที่หลัก 10 เป็น 5 หลัก 10 เป็น 6 หลัก 10 เป็น 8 ครับ ตามเงื่อนไขของข้อนี้ เพราะข้อนี้มีแค่เลขที่มากกว่าที่จะสร้างแล้วได้มากกว่า 5 เนี่ย หลัก 10 ควรจะต้องเป็น 5 เป็น 6 เป็น 8 เท่านั้น เพราะฉะนั้นหลัก 10 ได้ 3 วิธีครับ เหลือให้หลักหน่วย อย่าลืมว่าเลขมีทั้งหมด 5 ตัว ถูกใช้ไปในหลัก 10 แล้ว 1 ตัวเท่านั้น เหลือให้หลักหน่วยอีกแค่ 4 วิธี ต่อไปครับ มีเลขโดด 10 ตัว 0 ถึง 9 ข้อนี้อย่าลืมใช้ซ้ำได้ แต่ก็อย่าลืมเช่นเดียวกัน หลักหน้าสุดไม่ว่าจะเป็นจำนวนที่มีกี่หลักก็ตาม หลักหน้าสุดเราจะไม่ใช้เลข0ครับ เพราะฉะนั้น 6.1 สร้างเลข 3 หลัก เลข 3 หลักก็เอาหลักร้อยคูณหลัก 10 คูณหลักหน่วยได้เลยครับ ข้อนี้ใช้ซ้ำได้ เพราะฉะนั้น หลักหน่วยได้ 10 วิธี หลัก 10 ได้ 10 วิธี แต่หลักร้อยได้แค่ 9 วิธี เพราะต้องไม่ใช้เลข0ครับ หรือจริงๆ ใครจะเริ่มต้นจากหลักร้อยก็ไม่ได้ผิดอะไร ไปต่อ 6.2 ครับ สร้างจำนวนที่มี 3 หลักอีกเหมือนกัน แต่ต้องเป็นจำนวนคี่จำนวนที่มี 3 หลัก แล้วก็เป็นจำนวนคี่ด้วย แต่อย่าลืมข้อนี้ใช้ซ้ำได้ เพราะฉะนั้นหลักร้อยได้ 9 วิธี เพราะใช้ทุกตัวเลขเลยยกเว้นเลข 0 หลัก 10 ใช้ได้ทุกเลขเลย เลข 0 ก็ได้ด้วยก็เลยเป็น 10 วิธี หลักหน่วยเขาบอกว่าต้องเป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นจำนวนคี่ต้องลงท้ายด้วย 1 3 5 7 9 ได้ 5 วิธีครับ 6.3 เนี่ยหลายคนโดนหลอกครับ นึกว่าเป็นจำนวนที่มี 3 หลักเหมือนกันกับ 6.1 แล้วก็ 6.2 แต่จริงๆอันนี้ถ้าอ่านโจทย์ดีๆครับเห็นอยู่ 4 หลักครับ เพราะฉะนั้นเอาหลัก พันคูณหลักร้อยคูณหลัก10แล้วก็คูณด้วยหลักหน่วยครับ เงื่อนไขบอกว่าหารด้วย 5 ลงตัว ผมว่านะทำให้เป็นนิสัยเลย เงื่อนไข ชี้เฉพาะไปที่ตรงไหน ไปทำตรงนั้นก่อนให้เป็นนิสัยเลย เพราะฉะนั้นเงื่อนไขบอกว่าหารด้วย 5 ลงตัว เพราะฉะนั้นเลขที่จะหารด้วย 5 ลงตัว ข้อสังเกตคือต้องลงท้ายด้วย 5 หรือ 0 เท่านั้น เพราะฉะนั้นหลักหน่วย ได้ 2 วิธี หลัก 10 ได้ทั้ง 10 วิธีเลย หลักร้อยได้ 10 วิธี หลักพันได้ 9 ครับ เพราะต้องไม่ใช้เลข 0โอเค ต่อไปข้อ 7 ข้อ 7 บอกว่ามีนักเรียน 11 คนเลือกมา 3 คนนั่งเก้าอี้เป็นแถวตรง เพราะฉะนั้น จัดเก้าอี้ไว้ให้ 3 คนนี้นั่ง ก็เก้าอี้ที่ 1 คูณเก้าอี้ที่ 2 คูณเก้าอี้ที่ 3 เก้าอี้ที่ 1 ได้ 11 วิธี เก้าอี้ตัวต่อไปเหลือแค่ 10 ครับ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าคนที่ถูกนั่งในตำแหน่งแรกแล้วจะไม่สามารถไปนั่งตำแหน่งอื่นๆได้ นั่นหมายความว่าข้อนี้ถึงแม้ไม่ได้บอกว่าห้ามซ้ำก็ซ้ำไม่ได้จากสถานการณ์ของมัน ตัวสุดท้ายก็เลยเหลือแค่ 9 ครับ ข้อ 8 นักเรียนห้องนี้มี 30 คน เป็นผู้ชาย 10 ผู้หญิง 20 ต้องการเลือกหัวหน้าและรองหัวหน้าได้กี่วิธี เงื่อนไขคือหัวหน้าต้องเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้น สนใจที่หัวหน้า กับรองหัวหน้า เอาหัวหน้ากับรองหัวหน้ามาคูณครับ เพราะฉะนั้นหัวหน้าห้องต้องเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นหัวหน้าห้องสามารถเลือกได้ 10 วิธีครับ รองหัวหน้าห้องไม่ได้บอกหมายความว่าเป็นผู้ชายก็ได้ เป็นผู้หญิงก็ได้ จากคนทั้งหมด 30 คน ไปเป็นหัวหน้าห้องแล้ว 1 คน นี่ครับ เงื่อนไขอันเนี้ย มันชี้ไปที่ตำแหน่งหัวหน้าห้องผมเลยทำหัวหน้าห้องก่อน รองหัวหน้าห้องมาทำทีหลัง รองหัวหน้าห้องเนี่ยมันถูกไปเป็นหัวหน้าห้องแล้วอะคนหนึ่ง จากคน 30 คน เพราะฉะนั้นเหลือให้ ถูกคัดเลือกในตำแหน่งของรองหัวหน้าห้องได้อีก 29 วิธีครับ ข้อนี้บอกว่าหัวหน้าห้องเท่านั้นที่ต้องเป็นผู้ชาย รองจะเป็นชายหรือเป็นหญิงก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวหลังต้อง 29 ครับ 8.2 บอกว่าหัวหน้าและรองหัวหน้าต้องเป็นผู้ชายทั้งคู่ โอ้ อันนี้สบายครับ น่าจะง่าย เพราะฉะนั้นหัวหน้าห้องได้ 10 วิธี รองหัวหน้าห้องก็จะเหลือแค่ 9 ครับ เพราะผู้ชายคนหนึ่งกลายไปเป็นหัวหน้าห้องซะแล้ว ตำแหน่งของรองหัวหน้าห้องเลยเหลือแค่ 9 ครับ ตำแหน่งที่ 2 เลยเหลือแค่ 9 วิธี น่าจะพอได้บ้างแล้วแหละสำหรับการทำการเฉลยแบบทดสอบในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเฉลยแบบทดสอบของกฎการนับเบื้องต้น เอาโทษขออภัยของเรียงสับเปลี่ยนแล้วก็จัดหมู่ โอเค ไว้เจอกันคราวหน้าอีกทีครับ